นักแสดงนางแบบสาวสายแซบโชว์ความเซ็กซี่จัดเต็มบนโซฟาตัวโปรดงานนี้ฮอตทุกมุม สะท้านใจทุกท่วงท่าแฟนพระเอกถือไม้เรียวรอแล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ตัวมัมด้านความเซ็กซี่สำหรับสกุลกัญญาภัคนางแบบสาวชื่อดัง และยังเป็นแฟนสาวของพระเอกหนุ่ม แบงค์อาทิตย์ที่หลายคนจะได้เห็นเธอปล่อยภาพชุดเซ็กซี่ออกมาเสิร์ฟแฟนๆอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะการโชว์หุ่นสุดปังในชุดว่ายน้ำและชุดเซ็กซี่ ที่บอกเลยว่าแต่ละช็อตไม่มีหักคะแนนอย่างแน่นอน อื้อหือ แนทเกศรินวิดเสื้อหลุดโชว์เนื้อนอกตูมบนเตียงซีดแซบสะใจ จัดว่าเด็ด ดาราหน้าเฉี่ยวตัวแม่เซ็กซี่นุ่งบิกินี่เว้าสูงออร่าทะลุเลน เกินต้าน เน็ตไอดอลดังสวมบทคาวบอยสาวโชว์วิวรัวก้นเด้งเต็มตา โพสท่าแซบบนโซฟา ล่าสุดสาวสกุลขอเสิร์ฟความแซบพริก 10 เม็ดด้วยการโพสท่าบนโซฟาสีเขียวโทนสบายตา งานนี้เลือกหยิบชุดสายเดี่ยวคล้องคอสีขาว เผยให้เห็นช่วงบนสุดเย้ายวนทั้งเนื้อนอกอิ่ง บวกกับรอยสักสุดขยี้หัวใจท่านล่างสวมกระโปรงตัวจิ๋วโชว์เรียวขายาว อวดสวดทรงองค์เอวเพรียวสวยฉบับนางแบบสาวคนดัง โพสท่าแบบจัดเต็มในอิริยาบถต่างๆ ทั้งนั่งและนอนเล่นบนโซฟาขยับแต่ละครั้งทำเอาหนุ่มๆ ใจสั่นกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าออร่าความเป็นสาวหมวยหน้าเฉี่ยว ยิ่งทำให้เธอดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น หลังจากภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แน่นอนว่ามีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไอจีอาทิดือไม่ไหว สวยจัดวิ่งไปกรีดใส่โอ่งมา สวยแบบตะลึง สับบกมาก เซตนี้คือที่ ตายเหลาใจสั่นเลยยะ อยากไปเยี่ยมบ้านค่ะและอีกมากมาย